มาดูขั้นตอนการประกอบเกียร์ของช่างบ๊อบเลยครับ
หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น
นี่สาธยายไปด้วยเลย
เกียร์ถอยครับ
อันนี้เกียร์ถอย
ครับผม หนึ่งถอยคู่กันครับ ครับ เกียร์สองครับ
อันนี้เกียร์อะไรมาตัวเซฟ
ลืมเหมือนกันครับ
คาดว่าจะไม่หลุดอีกแล้ว เริ่มทุบแล้วครับ <laughs> อันนี้กระแทกเลย ใช้เวลาไม่นานแล้ว
นะครับเข้าแล้ว เรียบร้อย
อันนี้เกียร์อะไรบ้างนี่ มีเกียร์อะไรเกียร์
เกียร์สองครับ ต่อไปก็เราจะใส่เกียร์สามกันนะครับ ครับเกียร์สาม
นี่เกียร์สาม
ผิดพลาดก็ฝาก แนะนำด้วยนะครับ
<laughs> จะแนะนำอะไรช่างเนาะ ช่างระดับฝีมือนะมาแนะนำอะไร
พลาดแล้วครับ ลูกปืนกรงนกหลุด แต่ระบีก็ไม่มีครับท่านใดที่ พอจะมีก็อนุเคราะห์ด้วยนะครับ
ลูกปืนหลุด
หมดครับ
อุ้ยทำไมมันหลุดเยอะเลย โอ้ยเป็นแถมดู หมดเลย
ซื้อใหม่เลยครับ
ต้องซื้อใหม่ป่ะ แย่แล้วงานนี้
กดปิดก่อน กดออกก่อน
ลูกปืนหลุดหมดเลยอ่ะ
เอาจระบีเรียงลูกปืนหนึ่ง
อ๋อต้องเรียงใหม่ครับลูกปืน ลูกปืนตัวนี้ก็500ได้นี่ ลูกปืนกรงนกกรงนก เดี๋ยวเรียงใหม่เลย ใช้ได้อยู่
เจ้าของก็ไม่ยอมซื้อให้ใหม่นะครับเนี่ยประหยัดมากเลยครับ
<laughs> ซื้อให้ใหม่อยู่แต่ว่า
ครับ ช่างก็ลำบากนะครับต้องนั่งเรียงทีละเม็ด
<laughs> กำ
เอาจระบีทาขอบแล้วก็เนี่ย ต่อไปก็เราก็จะมา เรียงลูกปืนตรงนกกันนะครับลายเกียร์5ครับ
เดี๋ยวมาดูผู้ช่วย
ใช่
นี่แหละ ช่วยช่างผู้ช่วยช่าง อันนี้ก็เป็นลูกปืนเหมือนกัน นี่ครับลูกปืนกรงนกต้องเรียงทีละตัว
นี่
ต้องช่างเลยครับ รวดเร็วทันใจเลย เต นี่ครับชิ้นส่วน ล้างหมดแล้ว เสร็จแล้ว
อ้วนไม่อ้วน จับนี่มัน จับอย่าเอามือตรงกลางนี่นะจับแค่เฟืองมันวิ่งขึ้นเนี่ย มันจะ งับโลกข้างนอกมัน โอเค
โทรศัพท์ครับ
นี่คัน
นะ
ดินด่วน
นี่ ไหนดูของดินด่วน มันเป็นอะไร
แค่นี้ก็มีผลนะครับ
โอ้นี่ อันนี้ของดินด่วนครับที่มาเปลี่ยนกับช่างบ๊อบแตก
ฮัลโหลครับ ครับ ครับผม
ดินด่วนก็ซ่อมอยู่นี่แหละ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวให้เขาไปเอาครับ โบทให้สิ ไปโค้งไปตรงไหน ปล่อยครับปล่อย
ต้องลูกปืนของนก
ลุงอ่ะ
อันนี้ถึงเกียร์ไหนแล้วนี่ เกียร์ไหนนี่
สี่ครับ
เกียร์สี่
นี่
อันนั้นเกียร์อะไร
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
เกียร์สี่แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว
อันนั้นคือมาตรงคลิปโอยอ่ะ
อะไร
อันโรงวัด ว่าแต่คลิปอันเต็มมันโจน่าอันตรงไหน เป็นล็อก
ตอนใส่ง่ายนะตอนออกยากปินล็อก
พลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ
อันนี้จะเริ่มเกียร์อะไรท่อนที่สองนี่
ห้าครับ
เกียร์ห้า
ใช่
เอาฟิตแล้วครับ
สอง
โอ้
เปิดน้ำมันเกียร์มาไหม
นี่เปิดเอากระป๋องเนี่ย เดี๋ยวรอลื่นกัน
ไม่มีหลุดครับ
ไม่มีหลุดใช่ไหม
รับประกัน
รับประกัน นี่เกียร์สองไม่หลุด
อันนี้รวมอยู่
รวมป่ะนะ
จะได้นะมันได้ซื้อตัวนอนใหม่
ตัวหนอนมีป่ะ
ไม่เราไม่ได้ซื้อมานะ
ในตัวหนอนเป็นยังไง
แต่ตัวที่เราซื้อมา3ตัวเนี่ย
อ๋อทำไมไม่บอก
เราก็ได้มาเนี่ยปิดเปรี้ยอะไรเนี่ยเกียร์สี่
ซื้อไหมหรือมันสายแล้ว
ซื้อที่ไหน
ร้านทรายเหรอแป๊บเดียวเหรอ
พยานไหมล่ะ
เออ
ซื้อวะ3 ตัว
เนาะ อีก3ตัว เดี๋ยวไปซื้อตัวหนอนอีกก่อน
มันเสียเวลาเนาะกระเทือน
มันจะทีเดียวไปเลยเนาะ
ครับ
มันต้องถอดออก
แต่มันก็อยู่
แต่
แต่ว่ารวมมัน
เกียร์อะไรเกียร์ซีนะ
เกียร์สี่ที่มันมีปัญหาครับ
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อมาแป๊บเดียว เสียเวลาช่างไว้นะ
ไม่เสียครับ
อ๋อ
ผมก็จะใส่เทอร์โบรอ
เดี๋ยวไป
ดูครับเกียร์2นะครับที่เราเปลี่ยนใหม่ครับ
เกียร์สอง
โอ้
โอ้
เป็นตึ๊บครับ3ครับ4ครับ
สีมันรวมเนาะ
ครับ อันนี้ไหม5ยังแน่นอยู่ สีมันเครื่องมันรวมด้วย มีสิทธิ์หลุดถ้าได้ตัวนอนตัว
ตัวหนอนเมื่อกี้นายช่วย
ช่วยดันไว้เป็นไหมเนาะ
โอเค เดี๋ยว ไปซื้อตัวหนอนกัน
โทษทีครับผิดพลาดนิดนึงครับ
<laughs>
ช่างก็โอ้โหงานมันเยอะครับ
งานเยอะ เดี๋ยวไปซื้อตัวหนอนกันครับ